หุ้นธนาคารไทยที่ใครๆก็บอกว่าปลอดภัยสุดๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังมีการเดิมพันครั้งใหญ่ซ่อนอยู่ข้างหลัง มันคือปริศนาอะไร เดี๋ยวเรามาไขคำตอบไปพร้อมกันครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้นักลงทุนจู่ๆก็หันกลับมาสนใจหุ้นแบงค์ที่บางคนอาจจะมองว่าค่อนข้างน่าเบื่อ คำตอบมันซ่อนอยู่ในความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆครับ ระหว่างความปลอดภัยกับผลกำไร เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากตัวชี้วัดสำคัญแค่ 2 ตัวนี่แหละครับ ที่บอกเลยว่ามันกำลังเดินสวนทางกันแบบสุดๆ นี่แหละครับคือภาพที่มันฟ้องทุกอย่างเลย ลองดูนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเงินทุนสำรองหรือที่เราเรียกกันว่า CET1 เนี่ยนะครับของธนาคารไทยเราสูงปรี๊ดเลยเกือบ 17%โอ้โห คือแข็งแกร่งมากๆ แต่พอหันมาดูฝั่งขวา ผลตอบแทนหรือ ROE กลับอยู่ท้ายๆเลยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเราอยู่ที่ 10%เท่านั้นเอง เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับเรามีเงินสดกองเบ้อเริ่มเลย แต่แทนที่จะเอาไปลงทุนให้มันงอกเงย เรากลับเลือกเก็บมันไว้ในตู้เซฟจนล้นตู้ไปหมด ถามว่าเงินปลอดภัยไหม ปลอดภัยแน่นอนครับ แต่มันไม่โตเลยไงครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส ที่ผู้ถือหุ้นต้องแบกรับเต็มๆ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกัน เรามาเจาะลึกตัวเลขสำคัญ 2 ตัวนี้กันอีกสักนิดดีกว่า ตัวแรกเลยก็คือ CET1 คิดภาพตามง่ายๆเลยครับว่ามันคือเกราะกันกระแทกของธนาคารนั่นเอง คือตามเกณฑ์เนี่ยเขากำหนดไว้แค่ 8%ก็พอแล้วนะครับ แต่ของธนาคารไทยเรานั่นแหละครับ มีสูงถึงเกือบ 17%โอ้โห คือสูงกว่าเกณฑ์ไป 2 เท่ากว่าๆเลย เรียกว่าเซฟแบบสุดๆ ไปเลยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ROE ครับ ถ้าเมื่อกี้ CET1 คือเกราะกันกระแทกนะครับ ROE ก็คือเครื่องปั๊มเงินดีๆ นี่เอง มันเป็นตัวเลขที่บอกนักลงทุนแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เงินที่ลงไปเนี่ยมันสร้างผลตอบแทนกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วพอเราเอา ROE ของเราไปเทียบกับเพื่อนบ้านเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ภาพมันชัดเลย ดูสิครับ ของไทยเราเนี่ยอยู่ที่ 10%ส่วนมาเลเซียเข้าไปที่ 11.2 แล้วดูสิงคโปร์สิครับนำโด่งไปเลยที่ 14.7%ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนเริ่มเอะใจแล้วก็ตั้งคำถามกันยกใหญ่เลย พอความปลอดภัยที่มันมากเกินไปเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นตัวถ่วง นักวิเคราะห์ก็เลยเริ่มโยนคำถามที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาครับว่า แล้วถ้าเกิดว่าธนาคารยอมปลดล็อกเงินสดที่กอดเก็บไว้นี่ออกมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ไอเดียหลักๆของกลยุทธ์นี้มันง่ายและก็ทรงพลังมากเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ 1. ตอนนี้ธนาคารมีเงินสดส่วนเกินเยอะมาก 2. ก็แค่คืนเงินส่วนเกินนี้กลับไปให้ผู้ถือหุ้นซะ 3. ทำยังไงหน่อยเหรอครับ ก็ผ่านการจ่ายปันผลพิเศษ หรือไม่ก็ซื้อหุ้นคืน และ 4. เป้าหมายสุดท้ายก็คือ ปลดล็อกมูลค่าหุ้นให้มันพุ่งขึ้นไปเลย เรามาลองดูสถานการณ์จำลองกันดีกว่าครับ เริ่มจากสถานการณ์แรกเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ทำได้จริงมากที่สุด แค่ลด CET1 ลงมานิดเดียวให้เหลือ 16%ดูผลลัพธ์สิครับ ROE เฉลี่ยจะเด้งขึ้นมาเป็น 10.6%ทันทีเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นผลเร็วที่สุดเลยนะ โอเค ทีนี้ลองขยับไปอีก step หนึ่งกล้าขึ้นอีกหน่อย ถ้าลด CET1 ลงมาเหลือ 15%นะครับ ให้พอๆกับสิงคโปร์เลย ROE เฉลี่ยจะกระโดดพรวดไปที่ 11%เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขขยับขึ้นแล้วนะ แต่มันหมายถึงการที่เรากลับไปสู้กับคนอื่นในภูมิภาคได้แบบสมน้ำสมเนื้อเลย และสุดท้ายครับ สถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นไม้ตายหรือพลิกเกมเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าจะท้าทายมากนะครับ แต่ถ้าทำได้ ถ้าลด CET1 ลงมาเหลือ 13%ได้สำเร็จนะ ROE เฉลี่ยจะพุ่งทะยานไปถึง 12.2%เลยทีเดียว ถ้าถึงระดับนี้นะครับ หุ้นแบงก์ไทยจะกลายเป็นดาวเด่นที่นักลงทุนทั่วโลกต้องหันมามองเลย เอาละครับ ทีนี้พักเรื่องทฤษฎีไว้ก่อน เราไปดูของจริงกันบ้างดีกว่า ว่ามีธนาคารไหนที่เริ่มเดินเกมแบบนี้ไปแล้ว และธนาคารที่ว่านั่นก็คือ SCBX นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกรณีศึกษาที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดเลย ว่าไอ้กลยุทธ์คืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยมันจะ work จริงหรือเปล่า 8.3% 8.3%ครับ ตัวเลขนี้ตัวเดียวเลยบอกอะไรได้เยอะมาก นี่คืออัตราเงินปันผลตอบแทน หรือ dividend yield ของ SCB ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยตัวเลขระดับเนี่ยถือว่าสูงแบบว้าวมาก แล้ว 8.3%นี่ไม่ใช่แค่สูงธรรมดานะครับ แต่มันยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆ ตัวท็อปในตลาดด้วยซ้ำไป พูดง่ายๆคือเป็นระดับแชมป์ชนแชมป์เลยทีเดียว และนี่คือคำยืนยันที่มาจากตัวบริษัทเองโดยตรงเลยนะครับ การที่ออกมาประกาศเลยว่าจะรักษาระดับการจ่ายปันผลไว้ที่ประมาณ 80%ของกำไรเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ไปถึงผู้ถือหุ้นทุกคนว่าเราเอาจริง แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงล่ะครับ ก็น่าทึ่งมากเลยครับ คือในขณะที่ตลาดหุ้นภาพรวมเนี่ยติดลบกันทั่วหน้า แต่หุ้น SCB กลับสวนทางขึ้นมาได้ครับ ให้ผลตอบแทนเป็นบวกถึง 3.8%นี่มันเป็นเหมือนข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า ตลาดกำลังตอบรับกลยุทธ์นี้แบบสุด ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้นี่แหละครับ ที่กำลังนำพาวงการธนาคารไทยมาสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ นั่นก็คือการต้องหาจุดสมดุลใหม่ ระหว่างความปลอดภัยแบบเดิมๆที่เคยยึดถือกันมา กับการสร้างผลตอบแทนสูงสุดให้กับผู้ถือหุ้น ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับ ก็คือธนาคารไทยเราเนี่ย safe เกินไปจนผลตอบแทนต่ำ ทางออกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ คืนเงินส่วนเกินกลับไปให้ผู้ถือหุ้น ซึ่งมันมีโอกาสที่จะปลดล็อกมูลค่าหุ้นได้มหาศาลเลย และ SCBX ก็กำลังเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แนวทางนี้มันทำได้จริง และสุดท้ายก็มาถึงคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อครับว่า ไอ้กลยุทธ์ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ มันจะทำให้หุ้นธนาคารไทยกลายเป็นการลงทุนที่ดีขึ้นจริง ๆ หรือเป็นแค่การลงทุนที่เสี่ยงขึ้นกันแน่ นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปหาคำตอบกันครับ